อุ้ย เอ้า กดผิด กดเข้าไปเฉยเลย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
เอาละมาเจอกันใน part สุดท้ายแน่นอน โอเค ไม่เป็นไร ลองดู อะไรวะ ไม่โดนตอดเลือดก่อนถึงอีก ใช่เลย โดดลงไปต้องเจอแคปซูลแปดอัน นี่แหละ แล้วประเด็นคือ ตัวไหน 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 ตัวนี้ ตัวอะไรวะ เฮ้ย ระเบิด ระเบิด ตัวนี้แพ้ระเบิด ชัวร์ บอมแมน บอมแมน เอาเด้ เอาเด้ มาเด้ ระเบิดลูกใหญ่นะจ๊ะ ยิงอัดหน้าเลยครับ เกือบแตก โอ๊ย แตกแล้วเรา เฮ้ย เดี๋ยว แพ้อันนี้เรายิงอย่างนี้ได้ ยิงเข้าไป ยิงอัดเข้าไป ยิงอัดเข้าไป นี่ แต่ตัวแรกแม่งเลือดก็ลดขนาดนี้แล้ว แปลว่าไอ้ตัวนี้ก็เป็น เรียงนะครับ เอ้ย เอ้า ลืมเก็บพลัง โอ้โห ผิดพลาดร้ายแรงมาก ลองดูว่าเราสู้ได้ไหม เลือดเหลือแค่นี้สู้ได้ไหม ถักอีก็ได้ แม่งเอ้ย กดผิด โอเค easy จำไม่ได้ว่ะว่ามันมีสัญสัญลักษณ์อะไรบอกป่าวะ ไม่มีว่ะ มัวเลยแล้วกัน เมื่อกี้ ไอตัว ไอ Impact Man มันแพ้อันนี้ ไม่ใช่ มันตัวอะไรวะ เฮ้ย ไอนี่มันแพ้
You're skating on thin ice.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอนี่แพ้
Dodge if you
ไอนี่พายุ พายุ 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 พายุแพ้อะไรวะ ไฟปะ อ๋อ แพ้ไฟฟ้า ยิงอัดก่อนเลยหนึ่งดอก ยิงอัด ยิงอัด แล้วยังไง แล้วยังไง
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอฮะ
ตายตายซะ ยิงแพ็กแมนอยู่ไหนวะ เอาเถอะมันต้องเจอสักตัวละ นี่ตัวอะไร พอดีเลย ไฟฟ้าแพ้ลูกบอลยิงเข้าไปเหมือนเดิม กวน ยิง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 เข้าไปยิงเข้าไป เอาเฮ้ยทำไมลูกบอลยิงวะเนี่ยขออีกที ทำไมรู้สึกว่าไม่ลด ยิงชิงเรื่อยๆแต่แม่งก็ตาย ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปเออตายกลางอากาศ เอาวะ สี่ตัวละเฮ้ย จอกขนาดนี้ไฟ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยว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 ใจเย็นเฮ้ย แม่มันมาถึงมันจะทำอะไรเราหรอยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อัดเข้าไป อัดเข้าไปเฮ้ยเหี้ยหมด โอ้โห ตัวแมน ยิง ยิง โอ้ยแม่ง ใช้พายุเปลืองไปหน่อย โอเค ตัวอะไรตัวอะไร บอมแมนเหรอบอมแมนบอมแมนแพ้อะไรวะ เดี๋ยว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 บอมแมนเหลืออะไรที่ไม่ใช้วะ ไฟ ชัดเจนมาก เพื่อใช้โดนมันไม่ มันใช้โดนยากมากเลยนะ โอ้โหแม่ง มัวมาก จัดไประเบิดไปซะ เอาวะ เหลือสองตัว เหลือพลังไหนไม่ได้ใช้วะเหลือนี้ไม่ได้ใช้ ตัวอะไรวะ ไม่ใช่ตัวเดียวกัน ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้แพ้น้ำกรด เพราะว่าน้ำกรดยังไม่ได้ใช้ มันใช้สปีดเกียร์ยังโดนวะ ยิงยิง ยิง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  ยิง โอ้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  เอ้า ประมาทไปหน่อย ไม่เป็นไร เรายังเหลือน้ำกรดอยู่ เมื่อกี้ประมาทไปหน่อย ใจเย็นไปนิดนึง ยิงยิง ยิง ยิง โอ้แม่ง เอ้าหมด เติมก็ได้ หยอดหยอด หยอดหยอด แม่งเอ้ยตายชัวร์เลยไม่เอา ไม่อยากตาย นี่มัน เอ้ย คือแม่งสั่นเลยประเด็น ยิง ยิงยิงยิง ชอบ อืม โอ้ย เห็นแล้วเหนื่อยใจ ตัวสุดท้ายแล้ว บอลลูนแมนแน่นอนตัวสุดท้าย ต้องแพ้ตัวนี้เจาะมัน มาเลย แทงแทงอย่างเดียว
I bet you can't bounce like this!
แทงแทง แทง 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 แทงโหดโหด
Bounce Man's back!
มันทำไงวะ นี่แน่แทงพุงแตก เย้แค่ มันจบแล้วน้อง โอเค ไปถึง สุดท้ายแล้วเอาให้จบเลยดีไหม โคตรเหนื่อยอ่ะไอ้ด่านด่านอะไรวะไอ้ด่านเยลลี่เนี่ยแม่งยากสุดแล้ว ยากแบบน่าเกลียดด้วยลุย มันต้องจบแล้ว อ่ามา มาเจอกันหน่อย ไอ้สัตว์มีบินหลบฉากด้วย เอาถึงเลยเหรอ แล้วจะมีตัวนี้บินมาทำไมโอ้ไม่ไม่ถึงวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะไปไงวะ ไปข้างบนเหรอ ไว้ใจได้ไหมเนี่ย อ๋อขึ้นเท่ๆครับเกียร์เต็มเลย แหมลีลาเหลือเกินอย่าขึ้น ดูดู มีเวลามองด้วย Rockman ไปแบบชิวๆครับ ชิลมากครับร่วงครับ <laughs> โอ้ยอ่ะโดดไม่ถึงอีก อืม วิ่งไปเองไหม ไม่ได้ว่ะใช้นี้ไม่ได้ ใช้น้ำเขียวดีกว่า น้ำเขียว อืมหยอดหยอด โอ้โหมันยิงแบบดักหน้าเลยนะ ยิงดักหน้าโคตรแม่น เออ ทำไมวะมันไม่ให้เราเดินเองอะ <laughs> อ่ะถึงยัง โอ้ยมีหนามด้วยวะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เอาตกใจ เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้นึกว่าให้ไปทางนั้น เฮ้ยถึงแล้วเว้ยเปิดประเด็น ทำไมดูแบบ มันคืออะไร มาเว้ย อ่าเมกาแมน ยินดีด้วยที่มาตามคำสั่งของฉัน แล้วก็ยินดีสำหรับฉันด้วยที่ Double Gear ของฉันมัน work
Show yourself, Wily!
แสดงตัวมานะไวลี่ ฉันจะไม่ปล่อยแกไป <laughs> หยุดฉันสิถ้าแกคิดว่าแกทำได้
No mercy, Mega Man!
มา ยิง เนี่ยโดนโดน ยิงโดน ยิงเข้าไป โดนเข้าไป ยิงโดน <laughs> ทำไมกระจอกจัง ลุงโดนระเบิดแค่นี้ตายเหรอ ทำไมแพ้ระเบิดวะ เอาวะ
Genius prevails!
ไอตัวที่เลงไม่ได้อย่างนี้เราต้องใช้ ลูกบอลชิ่ง ชัวร์ ยิงไปเถอะเอาไม่ไม่ไม่ชิ่งว่ะ ลูกบอลไม่ชิ่งวะ ยิงแม่ง ไม่ใช่ไม่ได้ อายุ ไม่โดนไม่โดน อิมแพค โอ้ยกูจะตายเอง เดี๋ยวพึ่งนะ เหมือน Impact จะโดนนะ แต่ว่ามันเจ็บว่ะ คืออะไรวะงง ไม่โดน โดนนิดๆไม่ใช่วะไม่ใช่อ่ะบล็อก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  แต่แม่งมีโยกหลบด้วยสิ โอ้โหเจ๊เท่ มาดีปะ อืม สรุปใช้อะไรกับมันได้บ้างวะเนี่ย ถ้ามันเยอะจริงๆเว้ย แข่งแม่งไม่โดนเหรอ แข่งแม่งไม่โดน <laughs> ใช้อะไรกับมันดีวะ โอ้ยแต่ละอย่างเติมกันเติมกัน เพิ่มเกาะด้วย เติมให้หมด แพ้อะไรอ่ะดูยากมาก เอาเป็น อืม ไฟบอล ยิงแม่ง อะไรวะไอ้ตัวอะไรยิงมัน อย่างนี้แหละใช่เลยจังหวะนี้ อัดตูด ไม่ได้ ทิ่มหน้าแม่งทิ่มหน้าแม่ง
You leave me no choice!
อะไรวะสลิกสลิก
I've waited for this!
โอ้โห ตกใจ
No way out!
แย่แค่ ทำไรทำไร ไม่ใช่ทำไรเฮ้ย ทำไรทำไรทำไรโอ้จอกทำไมรู้สึกว่ามันกระจอกไอตัวเยลลี่นั่นอีกวะ พุ่งใส่แม่งเลยฮะ พุ่งมาดิมาดิ มาดิพุ่งอัดสวนแม่งเลย พุ่งสวนแม่งเลยเวลา ทำไมรู้สึกว่ามันอ่อนกว่าไอตัวเยลลี่กับไออะไรวะร่างสองอะด่านสอง
Give up, Wily.
ล่วง ยอมแพ้ซะไวลี่
Uh,
แก
you leave me no choice.
บังคับฉันให้ไม่มีทาง เลือกต้องใช้แผน B ซะแล้ว
Time for Plan B! Spare me!
ให้อภัยฉันเถอะ
I'm a helpless old man!
ฉันก็แค่คนแก่คนหนึ่ง
Mercy, Mega Man!
เมตตาด้วยเมกาแมน
Enough! You can't fool me that easily!
ไม่มีทางแกไม่ไม่สามารถหลอกฉันได้
Drat! But don't act so cocky.
แต่อย่ามาอวดดี
I didn't lose to you.
ฉันยังไม่แพ้แกซะ หน่อย
I lost to my own technology, my double gear.
ฉันแค่ เสียเทคโนโลยีของฉันไป My Double Gear
I'm the greatest! I'm a genius!
ฉันสุดยอด ฉันอัจฉริยะ
My, my, will you never learn from your mistakes?
ฉันและแกไม่เคยจะเรียนรู้ถึงความผิดพลาดนั่นเลย
Light!
ไลส์
What are you doing here?
แกมาครับมาทำอะไรที่นี่ไอ้ขี้ขโมย
You... you plagiarist!
Open your eyes, Wily.
ดูสิไวลี่
Look at Mega Man
เปิดตาแก ดูเมกาแมน
and tell me
แล้วบอกฉันว่าแกเห็นอะไร
what you see.
All I see is the instrument of my downfall.
ที่ฉันเห็น ทั้งหมดก็ คือมือแห่งความหายนะของฉัน
Mega Man wields tremendous power, but he has the intelligence to use it wisely.
แต่ เมกาแมนเขามีพลังอันยิ่ง ใหญ่แต่เขาก็มีสติ ปัญญาในการใช้มัน
He's your vision and mine combined.
วิสัย ทัศน์
If our ideas, our gears could mesh together,
ของเขา ของฉันมันรวมกัน
Mega Man would be the result.
เมกาแมนคือความ สำเร็จที่พวกเราทำร่วมกันไงล่ะ
We achieved this together. It's not too late, Albert.
ยังไม่สายไปนะอัลเบิร์ตส โตน
Atone for your crimes and join me again.
ร่วมมือ กัน ร่วมมือกับฉันอีกครั้งสิ
Silence!
หุบปาก
My plans have only just begun, you fool!
แผน ของฉันมันเพิ่งเริ่มต้นไอ้โง่
And I won't stop until I see both of you kneeling before me in utter defeat!
ฉันจะ ไม่หยุดจนกว่าจะเห็นแก ทั้งคู่คุกเข่าต่อหน้าฉัน ในความพ่ายแพ้
Hold it, Wily!
หยุดก่อนไวลี่
Remember this!
จำไว้ให้ดี
Doctor Wily always strikes again!
Dr.Wily จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ลาก่อน
Farewell! Wily!
ไวลี่
My old friend, perhaps our gears will never mesh together.
เพื่อนเก่าของ ฉัน บางทีเกียร์ของเราอาจจะไม่มีวันเข้ากันได้ ด็อกเตอร์ป้อมปราการจะพังแล้ว
Doctor, the fortress is collapsing! Ah! I've been searching all over the place for you!
ด็อกเตอร์ ฉันกำลัง ค้นหาสถานที่
Ah, Otto! Did you succeed?
ออโต้ คุณทำสำเร็จไหม
All good, Doc! But if you don't mind my saying so, I think it's about time we blew this joint!
เยี่ยม มากเลยด็อกเตอร์ แต่ฉันคิด ว่ายังไม่ควรพูดกันในเวลานี้
Doctor Light,
ด็อกเตอร์ไลท์ตามฉันมา
follow me!
จบ มันบอกให้ด็อกเตอร์ไลท์ตามมันแต่มันขี่หมาวะ ด็อกเตอร์ไลท์ตามมันยังไงวะ ตรงนี้เดี๋ยวก็ข้ามไปเร็วๆแล้วกันมันคงไม่มีอะไร พอจะหมดแม่ง เดี๋ยวผมสกอร์ไปแบบเร็วๆเลยไอ้ตรงมาเก็ตที่มันสไลด์อะ
Mega Man reporting home.
แมกกาแมนมารายงานตัว
Right on time, Mega!
มาทันเวลาพอดีเลยเมกะ แค่เนี้ยโอ้โห รอตั้งนานเพื่อดูฉากเมื่อกี้เหมือนในโรงหนังเลย ออกมาเว้ย
At the rate we're going, we should have all eight robots back on their feet by dinner time.
โอ้โห ยาว มาก เราควรจะมีหุ่น ยนต์ แปด ตัวยืนอยู่ข้างหลังเราเวลาดินเนอร์นะ
Doctor, did you install Mega's double gear system into Otto?
ด็อกเตอร์ คุณลงโปรแกรมเมกาแมนเกียร์ ในออโต้เหรอ
I did.
ฉัน ทำมันเองแหละ
I'll remove it later, of course, just as soon as Otto's done working.
ฉันจะเอามันออกทีหลัง หลังจากออโต้ทำงานเสร็จโอ้โห
So this is why you came all the way to the Gear Fortress.
นั่นคือเหตุผลที่คุณมาถึงป้อมปราการเกียร์ได้งั้นเหรอ
Yes.
ใช่
We were able to recover all their primary components, so they should be just like new.
พวกเราทำการ ฟื้นฟูอุปกรณ์หลักของพวกเขา พวกเขาจะเหมือนใหม่
It would be a shame to let their talents go to waste when there's still so much good they can do.
มันน่าเสียดาย ที่ จะสูญเสียความสามารถ ดีๆของพวกเขาไป นี่มันไม่ใช่เรื่อง
Isn't this great, Mega?
ใหญ่เหรอเมกา
You bet.
พนันได้เลย
Otto, you're slowing down!
ออโต้ทำไมคุณ ช้าลง
Why don't you pick up the pace?
If I go any faster, you'll be picking up my pieces.
ถ้า ฉันเร็วขึ้น เอ้ยอันนี้แปลยากว่ะไม่เข้าใจเหมือนกัน มันหมายความว่าอะไรวะ ช่างมันเถอะ น็อตหลุดเลย สรุปด็อกเตอร์ไลท์นี่มันไปป้อมปราการเกียร์ได้ด้วยออโต้นั่นแหละ ออโต้พาไปได้ไปถึงด้วย มาจบ โหรูปโคตรสวย ตื้อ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 ในที่สุดเราก็ เล่นจนจบแล้วเกมหนึ่ง อะไรนะ เอส เอ โอ ยังไม่จบเลย Rockman จบแล้ว เป็นเกมแรกที่เราเล่นจบบน Steam แล้วป่ะเนี่ย โอเคครับ ไปเจอกันในเกมหน้า